วันนี้ครับผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวเรื่องนึงให้ฟังครับเรื่องราวนี้ผมไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับและผมเห็นว่ามันน่าประทับใจผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้พวกเราได้ฟังกัน เรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของเด็กสิบขวบคนหนึ่งครับที่อยากจะกินไอศครีมมากเลยนะครับเนื่องจากมีร้านไอศครีมอยู่ร้านร้านนึงเนี่ยเขาลดราคาเด็กคนนั้นเนี่ยอยากกินไอศครีมก็เลยเดินเข้าไปที่ร้านไอศครีมนั้นเจอกับพนักงานคนขายคนหนึ่งครับที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยต้อนรับลูกค้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากร้านลดราคาเนี่ยก็มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการที่ร้านเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากพอเด็กคนนั้นเนี่ยเข้าไปซื้อไอศครีมด้วยความที่ลูกค้าเป็นเด็กด้วยนะครับทำให้พนักงานคนดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ค่อยที่อยากจะพูดดีกับเด็กคนนั้นสักเท่าไหร่เด็กก็สั่งไอศครีมครับเออพี่ครับเอ่อไอศครีมสตรอเบอรี่ซันเดย์ราคาเท่าไหร่พนักงานคนขายก็ตอบว่าห้าสิบบาทเด็กก็ก้มมองดูเศษเหรียญในกระเป๋าตัวเองนะครับนั่งนับอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาถามกับพนักงานคนขายคนนั้นครับว่าพี่ครับแล้วถ้าเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่ธรรมดาราคาเท่าไหร่ครับพนักงานตอบกับเด็กคนนั้นว่าราคาสามสิบห้าบาทเด็กคนนั้นก็ตอบกับพนักงานไปว่างั้นผมเอาไอศครีมสตรอเบอรี่ธรรมดาครับหลังจากนั้นเด็กคนนั้นก็เดินไปนั่งที่โต๊ะครับแล้วพนักงานก็เดินเอาไอศครีมสตรอเบอรี่ธรรมดาไปเสิร์ฟเด็กคนนั้นที่โต๊ะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เด็กคนนั้นครับกินไอศครีมสตรอเบอรี่หมดเขาก็เดินออกจากร้านไปแล้วพนักงานก็เดินเข้าไปเก็บโต๊ะที่เด็กคนนั้นนั่งสิ่งที่พนักงานคนนั้นเจอคืออะไรรู้ไหมครับเจอกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งครับที่เด็กคนนั้นเขียนแล้วก็วางเงินเอาไว้สิบห้าบาทแล้วก็เขียนข้อความว่าอันนี้คือทิปของพี่นะครับเรื่องราวของเด็กซื้อไอศครีมนี้ครับทำให้เราเห็นว่าคนส่วนใหญ่ครับมักจะตัดสินคนจากรูปร่างภายนอกตัดสินคนจากการที่เรามองเขาเพียงว่าเขาเป็นแค่เด็กมองเพียงแค่ว่าเขาอายุน้อยหรือมองเขาว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีความสำคัญไม่ได้มีศักยภาพอะไรนะครับเราก็มองเขาในอีกรูปแบบหนึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับในจิตใจของเด็กคนนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าจิตใจของเด็กบางทีอาจจะอยู่สูงเกินกว่าจิตใจของเราที่เราคิดเอาไว้กับเขาก็ได้
ผมอยากฝากไว้เป็นข้อเตือนใจสำหรับการใช้ชีวิตของเราในสังคมนะครับว่าการที่เราเห็นใครคนใดคนหนึ่งเพียงภายนอกเท่านั้นเนี่ยบางครั้งบางทีเราอาจจะประเมินคุณค่าทางจิตใจข้างในเขาต่ำเกินไปอย่ามองคนแต่เพียงภายนอกผม ซี อี โอ พี่บีสวัสดีครับ